สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถขุดขนาด สิบสอง ตันนะลูกค้าครับมาแนะนำให้ชมกันนะฮะตัวนี้เนี่ยจะเป็นรถขุดนะครับของยี่ห้อ KOMATSU นั่นเองนะครับตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะฮะเป็น KOMATSU รุ่น PC หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่น แปด นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับอ่ารุ่น แปด นะฮะลูกค้าครับเรียกได้ว่าเป็นรุ่นใหม่แล้วนะตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าไม่ได้ใช้เครื่อง direct แบบรุ่นเก่าอีกต่อไปแล้วนะครับเป็นเครื่องคอมและแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นเครื่องคอมรุ่นใหม่นะลูกค้าครับพวกการทำงานนะฮะการตอบสนองของเขาแล้วก็พวกอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยก็ทำได้ดีนะฮะมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่าๆด้วยนั่นเองนะครับอ่าทำงานได้ไวนิ่มนะฮะตอบสนองตามไม้ตามมือขับสบายมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่แล้วก็ด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่ปีใหม่นะฮะเขาจะมีกล้องหลังนะครับติดมาให้เรียบร้อยเลยนะตัวนี้นะครับ safety จัดเต็มนะครับด้านหลังโลโก้ KOMATSU จัดมาหล่อๆแบบนี้เลยนะฮะนี่ PC หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับอ่าเดี๋ยวเปิดดูแผงข้างกันนิดนึงนะครับฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของแผงหม้อน้ำของเขานะครับนี่นะฮะก็อยู่ฝั่งนี้หมดเลยพวกแผงหม้อน้ำกรองอากาศนะฮะหม้อแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับก็ถ้าเกิดจะสวิตช์ตอนเช้าเนี่ยก็สามารถเปิดฝั่งนี้แล้วก็สวิตช์ได้เลยนะครับนี่นะฮะ PC หนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะหล่อๆเลยนะครับมาพร้อมกับสเปคใบแท็กใหญ่นะตัวนี้นะครับลงบ่อลงเลนเนี่ยไม่ต้องกลัวนะฮะไม่จมแน่นอนนะครับนี่นะฮะหล่อๆเลยฝนปล่อยนิดนึงนะลูกค้าครับก็อาจจะครึ้มๆหน่อยนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับหน้าฝนนะฮะนี่นะฮะภายในสวยนะครับตามสไตล์ KOMATSU นะฮะนี่แอร์เออนะฮะมาเย็นพร้อมใช้นะครับแล้วก็พวกหน้าจอของเขาเนี่ยก็เป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วนะครับสวยงามแล้วก็ดูได้ง่ายใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับนี่นะฮะลองนั่งดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองขับ test กันเลยนะฮะ นี่ กดตัวให้ดูปั๊มก่อนนะครับชึบนะฮะกดตัวลอยได้นิ่มๆนะตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ นิ่มมากนะฮะอันนี้คือรอบต่ำนะลูกค้าครับต่ำสุดเลยนะฮะก็กดตัวลอยได้สบายๆนะฮะพวกคอนโทร control นะฮะความหงายบุ้งกี่ยกแขนขึ้นลงนะฮะสวิงนะฮะ ขวาซ้ายนะครับกวักบูมเข้าออกนะครับใช้งานได้ครบดีปกติหมดนะครับแล้วก็ control ก็อย่างที่บอกนิ่มมากๆนะฮะตัวนี้นะครับนี่นะฮะเฟี้ยวเลยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวลอง test ตัวเดินกันนิดหนึ่งนะครับ อ่าเดินหน้านะครับ ถอยหลังนะฮะบิดตัวทีละข้างนะครับ อ่าซ้ายนะครับ นี่นะฮะสู้แรงดีหมดนะครับตัวดงตัวเดินนะฮะปั๊มเปิมแรงดีเอาไปเนี่ยพร้อมลุยนะฮะแอร์เย็นเจี๊ยบนะฮะลุยงานบ้านเราได้สบายๆนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นของเขานะครับเดี๋ยวเราเดินวนนะฮะไปดูรอบคันของเขากันต่อนะครับนี่ปิดฝาชึบนี่นะฮะ boom arm นะครับแน่นอนนะฮะรอยร้าวรอยดามเนี่ยไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็ตะขอยกน้ำหนักก็มีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับตามสายรถขุดของญี่ปุ่นนะครับนี่หล่อๆนะครับสวยๆนะฮะท่านใดเป็นแฟน KOMATSU นะฮะตัวนี้เนี่ยจบแน่นอนนะครับช่องเก็บของด้านข้างมีติดมาให้เรียบร้อยนะครับนี่ดูปั๊มกันนิดนึงนะครับ ชึบ นี่นะฮะ สภาพปั๊มนะฮะแห้งๆนะฮะสายไฮดรอลิกนะฮะไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับตัวนี้นะฮะ สวยนะครับอ่าภายในนะฮะไม่มีผุนะครับตัวนี้ แห้งดีมากนะครับ นี่นะฮะ ด้านบนนะครับในส่วนของพวกชุดนะฮะแพ control นะฮะปั๊มตัวดงตัวเดินนะฮะก็มาแห้งสวยดีมากๆนะครับตัวนี้นะฮะ นี่นะฮะ ตามประกงประเก็นนะครับข้อต่อแพของเขาเนี่ยไม่มีจุดรั่วซึมนะครับลูกค้าครับนี่ สวยนะครับด้านหลังสวยไม่ผุนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ก็แน่นอนนะตัวนี้เป็นรถขุด สิบสอง ตันนะครับลูกค้าครับเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็จะใช้งานเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวรหัสเครื่องของเขาเนี่ยตัวนี้นะฮะก็จะใช้เป็นตัว KOMATSU นะฮะ ซี ดี เก้าสิบห้า แอล นะครับเดี๋ยวผมขอตัดไปเลยนะฮะเพราะว่ายกมือเดียวไม่ไหวนะลูกค้าครับเดี๋ยวต้องใช้สองมือยกนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอเปิดฝาเสร็จเนี่ยเดี๋ยวไปดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับนะครับเปิดฝาขึ้นมานะฮะหน้าตาของสภาพเครื่องของเขาเนี่ยก็จะหน้าตาประมาณนี้นะลูกค้าครับนี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ เนี่ยนะครับสภาพเครื่องของเขาเนี่ยนะฮะก็แห้งๆเดิมๆนะจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีนะลูกค้าครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องนะฮะการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเองเนี่ยนะฮะก็ไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับอ่าแน่นดีมากๆนะตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวปิดฝากันนิดนึงนะฮะนี่นะฮะสวยนะครับคันนี้นะครับแห้งสวยทั้งคันนะฮะแรงปั๊มนะฮะตัวเดินนะฮะก็ทำงานได้แน่นดีปกตินะครับแรงดีมากๆนะตัวนี้นะฮะเอาไปเนี่ยพร้อมลุยนะครับอ่าแห้งสวยทั้งคันพร้อมลุยพร้อมใช้นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ค่าตัวของน้องเขาเนี่ยตัวนี้ไม่แพงนะอยู่แค่ล้านต้นๆเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะฮะก็สามารถติดต่อเข้ามาตามเบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะฮะอาจจะมีรูปของเขานะครับละเอียดละเอียดรอบคันนะพร้อมกับวิดีโอตอนขับและลองใช้งานของเขานะครับจะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีนึงนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยพร้อมลุยแน่นอนนะฮะวันนี้นะฮะก็ขอฝากไว้นี้กับตัว KOMATSU PC หนึ่งร้อยยี่สิบ แปด คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ